เราก็เห็นตั้งปลากัดอยู่เป็นขวดตั้งปลา
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพลพา FC มาเที่ยวงาน นมัสการหลวงพ่อโสธรนะผมมาเที่ยวงานนะครับผม งานมีตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกา จนถึงวันที่ 5 ธันวาเลยนะครับผม 5 ธันวา 2566 นะครับผม มีของกินเยอะมาก ร้านค้าเยอะมากเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวพาเดินดูนะผม อันนี้ก็จะเป็นร้าน ปลาหมึกย่างนะครับผมเริ่มต้นที่ ร้าน 10 บาทนิชาหมึกย่างนะครับผม ดู ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาท แล้วก็ไม้ 35 อันนี้ก็กับอีกหนึ่งร้านนะผมเป็นร้าน ปูกรอบนะครับผมปูกรอบ ปูกรอบ <coughs> เยอะมาก อันนี้เป็นแมลงทอดนะครับเนี่ย แมลงทอดนะครับ 33 อย่าง 50 บาทนะครับผม ก็จะเป็นชูชิข้าวปั้นญี่ปุ่นนะครับเนี่ย ก้อนละ 10 บาท ชิ้นละ 10 บาทเลยนะครับ อันนี้เป็นขนมจีบไข่เค็มกุ้งปลาหมึกชีสนะครับเนี่ย แวะมาเลย โอ้แบบร้านค้าเยอะมากครับทุกคน นี่เป็นอะไรเอ่ยขนมเบื้องโบราณนะครับ นี่เป็นขนมญี่ปุ่นแล้วก็ มันฝรั่งทอดนะครับผม อันนี้เป็นปังเวอร์นะครับเนี่ย เอาปังว้าวๆนะครับผมไม่ใช่ ใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับผม เยอะมาก พาไปดู ฝั่งนี้บ้าง <coughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นไส้กรอกอีสานนะครับเนี่ย ไส้กรอกระเบิด ชุดละ 50 บาทนี่ข้าวเหนียวไก่ ข้าวหลามหนองมน บอกใหญ่ๆ 40 บาทเลยนะครับ นี่ทีเด็ดนะครับนกกระทาหัน อันนี้เป็นไก่ย่าง ไก่ย่างพิษณุโลกนะครับ อร่อยอร่อยร้อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะครับผม เครื่องดื่มไมโลโอ้นี่ไง ร้านนี้ไงครับผม ต้นตำรับนะครับผม ต้องมาร้านนี้เลยนะผม พาข้าวเหนียว มันเป็นไส้กรอกอีสาน ร้านดังเลยนะครับเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย พริกหนุ่มทรงเครื่อง น่ากินไหมเนี่ย ร้านค้าเยอะจริงๆนะครับ FC เดี๋ยวเราพา FC เดินชมก่อนนะผม อันนี้ก็จะเป็น ไส้กรอกนะผมเนี่ย ไส้กรอกระเบิด ร้อนๆทุกกล่องทุกถุง อันนี้ก็จะเป็นเกาลัดนะครับเนี่ย ครึ่งโล100 บาทนะผมร้อนๆเลยเนี่ย ชิมก่อนได้ ไปชิมก่อนได้ด้วยนะ ร้อนร้อนอร่อย ก่อนร้อนๆชิมก่อนค่อยซื้อ อันนี้น้ำสดน้ำส้มสด อาจจะมีเสียงเพลงนะครับทุกคน อุ้ย ผลไม้ดอง ดู น่ากินมาก นี่เป็นมะม่วง ลูกละ20 บาทอุ้ย น้ำหวานนะครับเนี่ย บอกเลยว่าของกินเยอะมากครับทุกคน นี่ก็จะเป็นผัดไทยนะครับผม ผัดไทยแม่กลองร้อนๆเลย ขายกล่องเท่าไหร่ครับพี่ กล่องอ๋อ20 บาทนะครับผม ทำสดๆร้อนๆเลย นี่เป็นอะไรเอ่ยหมูทอดนมสดนะครับเนี่ย มาเลยนะผมมางานยังมีอยู่นะผม งานมีจนถึงวันที่5 ธันวาเลยนะครับผมมาเที่ยวกันได้เลยนะผมกับงานนมัสการ หลวงพ่อโสธรนะครับผมนี่ก็จะทอดแบบนี้เลย หมูทอดนมสด เป็นไส้กรอกแหนมเนืองนะครับเนี่ย อันนี้ข้าวเหนียวไก่ทอด เหนียวไก่เหนียวไก่ ชุดละ25 บาทนะครับผม หมู ทั้งหมูทั้งไก่นะครับผม นี่ก็จะเป็นหมึกย่างนะครับ ไม้ละ20 บาทนะครับ ไม้ใหญ่ๆเลย หมึกไข่ ไข่ทุกตัว อันนี้เป็นยำรสเด็ดนะครับเนี่ย ไปก็จะเป็นถังหูลู่นะครับเนี่ย ไม้ละ25 บาท อร่อยอร่อยกรอบๆ อันนี้เป็นยำ ยำทะเลสด โอ้น่าทานมากนะครับผม ทะเลดองทะเลดองชุดละ100 บาทนะครับ ของกินเยอะมาก เดี๋ยวเราพา FC เดินดูก่อนนะครับผม ตอนนี้หิวทุกอย่างอ่ะบอกเลย นี่ก็เป็นร้านน้ำนะครับผม น้ำมะพร้าว น้ำส้ม แล้วก็น้ำลำไยนะครับ
ผัดไทยค่ะ ผัดไทยโบราณ20 บาทค่ะ
นี่เป็นร้านผัดไทยโบราณนะครับ ห่อละ20 บาทเลยนะครับผม
อร่อยนะ
เดี๋ยวเราแวะมาใหม่นะครับผมมาชิมใหม่ ขอถ่ายคลิปเลยนะครับผม อ๋อครับผม
กี่ห่อดีคะ
ร้อนๆร้อนๆเลยนี่ ก็จะผัดเป็นกระทะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่อะไร จอปูเยาวราชนะครับเนี่ย ไม้เท่าไหร่ครับพี่50 บาท อ๋อไม้ละ50 บาทนะครับผม นี่มีราคาให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นขนมเบื้องโบราณนะครับผม เบื้องโบราณ อร่อยอร่อย ไส้หวานไส้เค็มมีหมดเลยนะครับผม นี่สั่งได้เลย รู้บอกเลย เยอะมากๆครับทุกคน ร้านเนี่ย มันก็เป็นลูกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้าง เดินไม่หมดอ่ะ ของขายเยอะครับพี่น้อง ของเล่นก็เยอะ สนุกสนาน นี่เป็นลูกชิ้น ไม้ละ5 บาทนะครับผม ลูกชิ้น5 บาท5 บาท นี่ดู5 บาท5 บาท ฉ่ำๆเลย ลูกชิ้น น้ำจิ้ม ทะเลเดือด โอ้นี่ก็เป็นลูกละ20 บาทนะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับน้ำปลาหวาน บอกเลยว่า งานใหญ่ครับ ที่แปดริ้วนะครับ ก็ FC นะครับผมที่อยู่ใกล้ๆหรืออยู่ไกลๆอยากมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้เลยนะครับผม พิกัดอยู่ที่ศาลากลาง จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมหรือว่าแปดริ้วนี่เองนะครับผม ก็งานมีตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 5 ธันวาเลยนะครับผมสามารถมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ทุกคน มีเยอะหลากหลายร้านนะครับผมเอาครับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะผม เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ FC บอกเลยว่าเยอะมาก สวัสดีครับอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผมกับงานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะผม งานวันที่ 24 ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2566 นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ